สวัสดีจ้าหมอนศรี Channel จ้าหมอนศรีกลับมาแล้วเด้อจ้า เอ่อหมอนศรีไปเที่ยวมาสามอาทิตย์เนาะจ้า
หมอนบ่ค่อยได้ลงคลิปนะจ๊ะแล้วก็บ่ค่อยได้ไปติดตามหมู่ บ่ค่อยได้ไปเอ่อกดไลค์กดคอมเมนต์ให้หมู่ปานใด
ด้วยที่ว่าเราไปเที่ยวแบบครอบครัวนะจ้ะมันมันยากอะนะ ก็เลยบ่อยากจะรบกวนครอบครัว ก็เลย ตัดสินใจว่า อืมบ่ถ่ายคลิป ก็คือ holiday ไปเลยพักผ่อนคือเที่ยวแบบสนุกสนานอย่างเดียว เอ่อมื้อนี้หมอนจะมาเฮ็ดคลิปอ่าจะเอาเสื้อผ้าไปตัดกับหมู่เนาะจ้ะเดี๋ยวจะเอาเสื้อผ้ามาให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าเสื้อผ้าที่หมอนสิไปตัด อ่าเป็นแบบใดแน่เนาะจ้ะเสื้อผ้าที่หมอนสิเอาไปตัดกับหมู่มื้อนี้เนาะจ้ะอ่า ก็สิมีกระโปรงเนาะจ้ะกระโปรงตัวนี้ หมอนมักสีมันแหม สีมันงามดีจ้ะแต่ว่ามันยาว เพราะว่าหมอนน่ะเป็นคนโตบ่สูงเนาะหมอนสูงแค่ร้อยห้าสิบสาม แล้วส่วนมากเสื้อผ้าอยู่เนี่ยส่วนมากอะเป็นกางเกงยีนหรือเป็นกระโปรงก็ตามจะยาวมาก เพราะว่าเขาใส่ เขาใส่ฝรั่งเนาะมันมันแม่นใส่เอเชียเนาะเสื้อผ้าอยู่เนี่ยนะ แล้วตอนหมอนมาแรกๆเนาะเสื้อผ้าหมอนอะหมอนจะได้ไปซื้อโซนโซนของเด็กน้อยโซนเด็กอายุสิบเอ็ด สิบสองหรือว่าสิบสามเนาะจ้ะแต่ว่ามันบ่ค่อยมีแฟชั่นหลาย แล้วมันก็เลยเกิดแบบว่าเออถ้าหมอนไปซื้อซื้อแบบของผู้ใหญ่หมอนก็คือต้องไปตัดตัดชายกระโปรงออกตัดขากางเกงออกเนาะจ้ะมื้อนี้หมอนมีโอกาสแล้วก็ เลยจะเอาไปตัดกับหมู่แล้วจ้ะเป็นกระโปรงยาว ก็จะไปตัดชายกระโปรงออกนะจ๊ะอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะจ๊ะ ตัวที่สอง เป็นชุดกระโปรงคือกันเนาะจ้ะ เป็นแบบนี้ มันก็งามดีด้วยจ้ะมอน มอนเคยใส่แค่สองเทื่อ ก็เลยคิดว่าจะเอาไปตัดแขน <laughs> ไปตัดแขนตรงนี้นะจ๊ะเห็นมันสั้นลง แขนช่วงระบายก็คือจะตัดออกไปเลยจะเฮ็ดแขนสั้นแต่บ่รู้ว่าหมู่เขาจะตัดให้ได้บ่ มอนก็จะลองเอาไปถามเนาะ แล้วก็มีอีกตัวนึงเป็นลูกไม้เนาะจ้ะอันนี้มอนมากนะ ใส่เป็นแบบ เวลาไปเที่ยวชายทะเลหรือว่าไปเที่ยวเอ่อ กินข้าว หรือว่าไปเที่ยวข้างนอกก็ได้เนาะจ้ะ มอนเคยใส่ไปรอบนึงแล้วบังเอิญน่ะบังเอิญแขนน่ะจ้ะมันไปเกี่ยว มันไปเกี่ยวกับโต๊ะแม่จ้ะเนี่ยลูกไม้แม่ มันก็เลยแหว่งเลย ก็เลยจะเอาไปให้หมู่อ่ะตัด ตัดเฮ็ดแขนสั้นเลย แต่ว่าแขนยาวก็งามเด้อจ้ะ แขนยาวน่ะงาม แต่ตรงเนี้ยมันแหว่งไปแล้วแหม มอนก็เลยคิดว่าจะตัดแขนสั้น จะเอาไปให้หมู่เบิ่งว่าเออจะซ่อมได้บ่หรือว่าจะตัดแขนสั้นดี นะจ๊ะเพราะว่าแขนยาวมันก็งามนะ แล้วก็ มีชุดนี่ ซื้อมายังบ่ได้ใส่เลยจ้ะกระโปรงมันยาวเกิน แล้วด้วยความที่ว่ามันยาวอ่ะมันก็เลยผิดรูปทรง เนี่ย มันจะเป็นแขนตุ่มนะจ๊ะเป็นแขนตุ่มแบบนี้ แบบนี้ หมอนก็เลยจะเอาไปให้มั่วขยับขึ้น เพราะว่ามันเป็นหุ่นมันเป็นชุดใส่ของฝรั่งเนาะจ้ะ ใส่อ่ะพอดีอยู่แต่ว่าความความยาวมันยาวเกิน แล้วแทนที่เอวมันจะอยู่เอวเฮาแม่นบ่ เอวอ่ะช่วงเอวช่วงรูปเบ้ากระโปรงอ่ะมันไปอยู่ตรงแบบ สะโพกอ่ะ มันก็เลยผิดรูปแบบ เพราะว่าเฮา เพราะว่าหมอนเป็นคนบ่สูงเนาะแต่ว่าชุดเนี่ยมัน ค่อนข้างสิสำหรับคนสูงนะก็เลยจะเอาไปให้หมู่ขยับขึ้นให้ ก็ยังบ่รู้คือกันว่าหมู่จะเฮ็ดได้บ่แต่จะลองเอาไปเนาะจ้ะ มีสี่ชิ้นเนาะจ้ะที่จะเอาไปให้หมู่แก้เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า นี่ต้นไม้กำลังขึ้นกำลังใหญ่จ้าใหญ่เร็วอยู่เด้ พระเจ้าเฮ็ดทางเนาะจ้ะเจาะท่ออีหยังบุนี่ ดังตึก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 อยู่เบิดมือพี่น้องปะไปกันเลย ถึงแล้วจ้าเฮามาจอดรถไว้ในซอยเนาะจ้า เดี๋ยวมอนจะย่างไปบ้านพี่เพิ่นเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เด้อจ้าร้านเอ่อพี่เพิ่นเพิ่นเป็นคนไทย มาอยู่ประเทศอังกฤษจักปีแล้วคะพี่
สี่ปี
มาเอาเอามาอยู่สี่ปีนึงว่ะ
จ้ะ
หนูมาอยู่เจ็ดปีพุ่นเด้
สี่ปีพี่ยังไม่ได้วีซ่ายังไม่ได้พาสปอร์ตเลยนะ
อ๋อ เบิ่งเด้อจ้ะอันนี้ชุดของมอนซีเด้อจ้ะที่เอามาแก้สี่ สี่ชุดเบิ่งร้านเพิ่นจ้ะ เพิ่นเฮ็ดงานประจำเด้อจ้ะเฮ็ดงานโรงงานเย็บเสื้อคือกันแล้วเพิ่นก็มารับจ็อบอีกเพิ่นจ้ะ ขยันขยันจ้ะคนมีอาชีพบ่อดตายเด้อจ้ะไปอยู่ไสก็บ่อดตายเบิ่ง
โอ้ยเย็บผ้านะดีมากเลยประเทศอังกฤษเลือกเอาเลยงานอ่ะ
อืม
ไม่ต้องสวยไม่ได้ มันมันไม่พอดีแล้วมีคนมาเย็บเยอะไหมเยอะมากอืมป้าฝีมือพี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย มันสีสวยหนูซื้อมาแต่มันยาวเกิน
เอายาวแค่ไหน
ก็อันนี้เป็นชุดนี้อ่ะ
เออ
ใส่แค่สองครั้งใส่แล้วหนูเบื่อแขนมันอ่ะหนูหนูว่าหนูว่าแขนมันเกะกะหนูเลยจะเอาออกพี่ว่ามันจะคือไหม เอาออก
เอาเอาเท่านี้เหรอ เอาเท่านี้เหรอ
จ้ะใช่พี่นี่แหละเอานี่แหละ แล้ว ถ้ามันแขนตุ๊กตาได้ไหม
ไม่ได้มันไม่ไม่พอ
เหรอ
เออ
อ๋อเนาะมันต้องรัดอะเนาะ
ใช่มันต้องมันต้อง
มันต้อง
มันต้องเยอะๆแล้วก็มารูดใช่
เพราะอันนี้ผ้าบานๆด้วย ไม่เป็นไรอ่ะพี่เนี่ย
นี่ก็วัยรุ่นแล้วเอาเอาเท่านี้นะเอาเอาเท่าที่นี้
จ้ะ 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 หนูใส่สองครั้งแล้วหนูดูแล้วหนูเริ่มเบื่อแขน หนูว่าแขนมันเกะกะหนูเนี่ยมันยาวถึงนี่ไงเพราะว่าหนูเป็นคนตัวเล็กเนาะ
อ๋อ เออ
หนูก็เออแขนออกดีกว่าตัวที่สอง ก็ อันเนี้ยใส่ไปครั้งเดียวแล้วแขนอ่ะดันไปเกี่ยวโต๊ะ
มันแค่หลุดออกเองอ่ะ มันแค่หลุดออกเองอ่ะ
จ้ามันหลุด
เย็บติดเข้าไปไหม
ก็หนูทำไม่เป็นอ่ะ
จะให้ทำตัดแค่เย็บติดเอง
แล้วพี่ว่าถ้าหนูทำเป็นแขนสั้นมันจะคือไหมตัวเนี้ยแต่หนูชอบมากเลยนะใส่สบายใส่นุ่มมากเลย เพราะว่าหนูคิดว่าถ้ามันยาวอีกถ้ามันไปเกาะอีกล่ะเพราะว่าแขนเนี่ยเวลาใส่แล้วแขนมันไป
เอามันไม่หลุดหรอกอันนี้มันหลุดที่เย็บเอง มันไม่หลุดหรอกค่ะมันหลุดที่ที่ต่อกันอะ
มันยาวหนูก็เลยอยากเอาขึ้นนิดนึงเอาประมาณนี้ ดูนะพี่ถ้าสมมติว่าเราเอาอย่างนี้ขึ้นช่วงนี้มันจะพอดีเอวหนูเห็นไหม ถ้าสมมติว่าเราทำตรงเอวอะได้ไหมเย็บให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
แล้วตรงนี้ก็ไว้นี่เหรอ
จ้ะแต่เย็บทับกันเนี้ยได้ไหม
ได้
จ้ะ เนี่ยมันอยากให้มันเป็นชั้นอย่างนี้มันจะมันจะเหมือนเสื้อกับกระโปรง เนี่ยเห็นไหม
คนไทยส่วนมากมาอยู่นี่เนาะจ้ะก็เฮ็ดงาน
เออ
สองจ็อบสามจ็อบเนาะจ้ะส่งส่งส่งไปให้ทางบ้าน อืมแต่เราก็โชคดีเนาะพี่เนาะที่
เออ เออ
ที่เรามีงานเฮ็ดเนาะ
มีงานทำมีงานทำแบบดีมากเลย
แม่น เรามีงานเฮ็ดเราก็ดีใจแล้วเนาะจ้ะ
เออ
พอได้ช่วยทางบ้านพี่เป็นคนเหนือแม่นบ่
จ้าเป็นคนคนจังหวัดน่าน
อืม เคยไปเฮ็ดงานนำกันเนาะจ้ะในอัน อยู่ร้านไทย
ไปไปทำงานร้านไทย
ไปเฮ็ดงานร้านไทยก็เลยได้รู้จักกัน ผ่านเบิดทุกอย่างอะล้างถ้วยเสิร์ฟ
เออ
เอาทุกอย่างจากคนไทยเราเบิ่งฝีมือเพิ่นเด้อจ้ะพุ่นน่ะบ่ธรรมดาเด้อ
เออ
สถานีต่อไปจ้า จะพากันไปแวะบ้านแม่ย่าเนาะจ้า พอดีเพิ่นโทรมาบอกว่า เพิ่นเฮ็ดขนมเนาะจ้าเพิ่นรู้ว่าหมอนมักเพิ่นก็เลยบอกว่าแวะมากินก่อนเด้อว่าซั้นก็เลยสิแวะไปกินขนมบ้านแม่ย่าเนาะจ้า นี่เลยถึงแล้วจ้า อันนี้บ้านแม่ย่าเนาะจ้า Wow.
Well, I've got extra apple here. It's a bit tarty. What you want? Ice cream or something to?
I like this one.
Okay. What do you want? Tea? Water. Tea.
มันเป็นหน้าบักพร้าวจ้ะ ข้างบนบักพร้าว ข้างในแจม แซ่บดีจ้ะ
What's she doing it on? <laughs> I'm glad I've walked out of the way.
I make video, mom.
He said, but if it comes tomorrow, would I? Oh, you got plate, okay.
Yeah. I don't know which one Chris want. He wants same me or not.
He said they want custard and that with them.
This.
Oh yeah, you can have one of them. He likes them both, all them.
ถ้าเพิ่นเฮ็ดอันนี้ยามใดเพิ่นต้องโทรบอกหมอนสีว่าเพิ่นเฮ็ดอันนี้ จะได้มาเอาไปกิน Yeah, see you, mom.
Yes, all right then. Have a good evening.
You too. ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า หมอนกลับบ้านก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย